ครูก็บอกตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับ คือมี verb มีคำกริยาอยู่นะครับกริยาแท้นะ ให้ดูกริยาแท้ลูกกริยาในประโยคนี้มันมีหลายตัว นี่ประโยคนี้มีกริยาหลายตัวนะครับ มีกริยา 2 ตัวเลย แต่ให้ดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะกลายเป็นกริยาแท้ กริยาแท้เขาเรียกว่า main verb นะครับ ไม่ใช่เมรุเผาศพนะ main verb วันนี้ไลฟ์สดนะครับ ก็ต้องต่อด้วยหน้าที่ 10 เลยนะครับนะแต่ก็ต้องขึ้นหน้าคลิปอย่างนี้ใหม่ทุกครั้งนะครับ เพราะว่ากระผมต้องนำไปตัดเป็นคลิปละหนึ่งหน้านะครับนะไปตัดต่อลงใน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ไม่เสียเวลาครับเข้าในเนื้อเรื่องเลยทีนี้นะครับ หน้าที่ 10 หน้าที่ 10 ก็จบบทที่ 1 พอดีนะครับนะเป็นหัวข้อที่ 10 บอกว่า test yourself ก็เลยแปลว่านะครับทดสอบตัวคุณเองนะครับ test แปลว่าทดสอบ yourself ตัวคุณเองนะครับ Answer this question นะครับ ความจริง answer this question เนี่ยแปลว่าตอบคำถามเหล่านี้นะครับนะคุณครูก็เติมเข้าไปให้มันได้ใจความสมบูรณ์ก็คือจงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับ ก็เป็นการเติมให้มันมีความหมายสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาก็ถามว่า what's your name นะครับ ซึ่งเด็กสมัยนี้ก็เรียนมาตั้งแต่ชั้นอนุบาลนะครับนะแต่รุ่นคุณครูในเรียนป .5 นะครับ What's your name เนี่ยคำนี้นะครับ หรือจะพูดเต็มๆว่า what is your name นะครับนะ ก็ตอบนะครับ my name is นะครับ ใส่ชื่อตัวเองเข้าไป อย่าลอกชื่อครูลงไปไปส่งคุณครูในห้องนะครับ เดี๋ยวคุณครูในห้องอ่านปั๊บตายแล้ววิชิตทำไมเชอเปลี่ยนชื่อเป็นอภินันท์เมื่อไหร่แล้วเนี่ย ไม่ได้นะครับ นักเรียนจะเผลอลืมบอกว่าโอ้พอดีผมดูคลิปของครูอภินันท์ผมก็ลอกตามที่แกสอนมาอ้าวเสร็จเลยทีนี้คุณครูอภินันท์นะครับ ความจริงแล้วในการสอนการเฉลยแบบฝึกหัดนี่คุณครูอภินันท์ไม่อยากจะบอกให้100%นะแต่นะครับแต่สงสารลูกๆนะครับ เหมือนบางข้อเนี่ยเหมือนบางหน้าเนี่ยหน้าเนี้ยก็จำเป็นต้องบอกนะครับ ถ้าไม่บอกอย่างนี้นักเรียนก็ทำไม่ถูกนะครับนะก็บอกให้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่บางหน้านี่ก็ให้นักเรียนทำเองนะครับ ไม่ใช่ทำเองทั้งหมดนะครับ คือคุณครูตั้งใจแล้วที่จะช่วยก็ช่วยจนสุดความสามารถนะครับอ่ะข้อที่ 2 ครับ What's your address นะครับ ก็ที่อยู่ของคุณนะครับเลขที่อะไรก็บ้านเลขที่ใส่เข้าไป อันนี้อ่านว่าหมู่นะครับ หมู่ที่ 5 นะครับ T นี่ย่อมาจากตำบลนะ T ตัวใหญ่แล้วก็ใส่จุดด้วยนะครับ บ้านโพนะครับตำบลนี่ก็ต้องตัวแรกต้องตัวใหญ่นะ แล้วก็ต้องใส่คอมมาด้วยนะ หลักการเขียนเนี่ยรายละเอียดพวกนี้ต้องจำเป็นหมดเลยนะ A จุดก็เหมือนกันย่อมาจากอำเภอนะครับ ต้องมีจุดด้วยนะ เมืองตรังนะครับ ก็ต้องใส่คอมมาด้วยพอจบ แล้วก็จบด้วยจังหวัดแล้วก็ใส่จุดนะสำคัญนะครับ จุดเล็กๆต่างๆคอมมาเนี่ย What's your telephone number นะครับ ตอบเต็มประโยคก็ตอบว่า my telephone number is นะครับ แต่ถ้าตอบสั้นๆ ก็ใส่เบอร์โทรก็ไปเลยจบนะคุณครูก็จะให้เหมือนกันนะครับ ก็ใส่ full stop นะครับ โทษทีนะนี่คุณครูอภินันท์ไม่ได้ใส่ เดี๋ยวใส่ดีกว่านะครับ ใส่ง่ายกว่านะครับ ในโปรแกรมนี้สามารถที่จะใส่ลงไปได้นะครับ โปรแกรมนี้ลบได้ใส่ได้นะครับ นี่ไหนๆก็พูดถึงแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับปุ๊บเปลี่ยนภาษานะครับนั่นครับใส่ full stop ลงไปข้อที่4ครับ What grades are you in นะครับ เกรดในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเกรด1 2 3 4นะครับนะไม่ใช่เกรดได้ A B C D นะครับ เกรดคือระดับชั้นนะครับ ก็ I am in six นะครับ คุณครูสมมตินะ six grade ก็คือชั้นป .6 หรือระดับที่ 6 นะครับ What is the name of your school นะครับ What is the name of your school นะครับ ถ้าแปลตามศัพท์แปลว่า ชื่อนะครับ of your school ของโรงเรียนของคุณ คือนะครับ ตัวนี้ย่อมาจาก is นะครับ is แปลว่าเป็นอยู่คืออะไรนะครับ นั่นก็หมายความว่าชื่อโรงเรียนอะไรนั่นเอง ก็สมมุติลงไปนะครับ my school's name ใส่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ย่อมาจาก is แล้วนะ ย่อมาจาก apostrophe s แปลว่าเป็นของนะครับ ชื่อของโรงเรียนของฉันนะครับ คือนะครับ โรงเรียนอะไรก็ใส่ชื่อโรงเรียนของลูกเข้าไป นี่คุณครูก็ใส่ชื่อโรงเรียนของลูกชายของคุณครูนะครับ <coughs> โทษทีครับ What do you like to do in your free time นะครับ What do you like to do in your free time do ตัวนี้นะครับ เป็นกริยาช่วยเนี่ย ดูคลิปคุณครูอภินันท์มา 10 หน้าแล้วนะครับ ก็คงจะเข้าใจแล้วนะครับนะว่าคุณครูสอนอย่างไร บอกละเอียดหมดเลยนะครับนะ เท่าที่คุณครูมีนะ คุณครูบางท่านอาจจะละเอียดกว่านี้นะครับ เพราะท่านเก่งภาษาอังกฤษโดยตรงมาอย่างนี้นะครับ เรียนมาจากเมืองนอกเมืองนาจบด็อกเตอร์อะไรต่างๆนะครับนี่คุณครูเอาเท่าที่คุณครูมีนะครับ ความรู้คุณครูก็จะบอกให้อย่างนี้เลย do ตัวนี้เป็นกริยาช่วยห้ามแปลลูกนะ แล้ว do มาอย่างไรเนี่ยคุณครูก็บอกตั้งแต่คลิปแรกแล้วนะครับ คือมี verb มีคำกริยาอยู่นะครับกริยาแท้นะ ให้ดูกริยาแท้ลูกกริยาในประโยคนี้มันมีหลายตัว นี่ประโยคนี้มีกริยาหลายตัวนะครับ มีกริยา 2 ตัวเลย แต่ให้ดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกจะกลายเป็นกริยาแท้ กริยาแท้เขาเรียกว่า main verb นะครับ ไม่ใช่เมรุเผาศพนะ main verb main นะครับ main verb แปลว่ากริยาแท้นะลูกนะ แต่ละประโยคมันจะมีกริยาแท้ แล้วก็มีกริยาช่วยหรือกริยารองลงไปนะครับ หรือเรียกกริยาหลักก็ได้นะครับนะกริยาแท้เนี่ยกริยาหลักก็ได้ นะต้องตัวเล็ก เพราะฉะนั้นประโยคนี้นะครับ like เป็นกริยาแท้เป็น main verb นะครับหรือกริยาหลัก เพราะฉะนั้นเมื่อมีคำกริยาอยู่นะครับคุณครูพินันสอนแล้วว่า เป็นประโยค WH question นำหน้าเนี่ยต้องเอา verb to do มาช่วยโดยท่องเป็นคำกลอนว่า มีคำกริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วย หรือถ้าท่องให้ยาวกว่านั้นคือ verb to have ไม่มี verb to be ไม่อยู่เอา verb to do มาช่วย นะโอเคนะรู้แล้วดูตัวนี้มาจากไหน คุณนะครับชอบ to ตัวนี้แปลว่าอะไรครับ to คั่นระหว่างคำกริยา2ตัวแปลว่าเพื่อที่จะ คุณชอบเพื่อที่จะทำนะครับ ดูตัวนี้แปลว่าทำ นะครับ แล้วก็อะไรมาแปลตรงนี้อะไรคุณชอบที่จะทำอะไรในอะไรครับ your free time ในเวลาว่างของคุณนะครับ time แล้วเวลา free แปลว่าว่าง your ของคุณ ก็ตอบนะครับตัวอย่างคุณครูก็ตอบว่า I like playing football in my free time ตอบเต็มประโยคเลยนะครับ like นะครับเป็นคำกริยาแท้เป็น v นะครับ v main v นะครับคือคำกริยาแท้ playing เป็น gerund นะครับคำกริยาเหมือนกันแต่มาเติม ing กลายเป็นคำนามนะครับกลายเป็นคำนามเลย ฉันชอบการเล่นการเล่นอะไรครับฟุตบอลเล่นที่ไหนครับเล่นเมื่อไหร่ครับ in my free time ตามประโยคที่เขาถาม ข้อที่ 7 นะครับ What is your favorite sport? Sport แปลกีฬา favorite แปลชื่นชอบมากที่สุดหรือโปรดปรานนะครับ เห็นไหมครับประโยคนี้ WH question นะเดี๋ยวให้เห็นกับประโยคนี้ความแตกต่าง ประโยคนี้ verb to be มีนะครับ คุณครูบอกแล้วว่าถ้า verb to have ไม่มี verb to be ไม่อยู่เอา verb to do มาช่วย แต่ในที่นี้ verb to be มีนะครับเขาว่ามีมาอย่างไงครับ มีมาจากประโยคบอกเล่านะลูก ถ้าเราเปลี่ยนประโยคคำถามนี้ให้เป็นประโยคบอกเล่าก็จะเป็น my favorite sport is เนี่ยนะครับ นี่คือประโยคบอกเล่า นะ My favorite sport is soccer นะครับ นี่คือประโยคบอกเล่า นะครับ แต่ถ้าเราจะตั้งเป็นประโยคคำถาม สมมุติว่าไม่มีประโยคนี้นะครับ ให้ตั้งเป็นประโยคคำถามว่ากีฬาที่ชอบที่สุดที่สุดของคุณคือกีฬาอะไร เราก็จะตั้งเป็นประโยคนี้คือ what is your favorite sport แต่ถ้าเขาไม่เขียนมาให้นะครับนักเรียน นี่แหละครับคือปัญหา ถ้าไม่เขียนมาให้ ถ้าลูกไม่รู้หลักนะครับ จะตั้งเป็น what do you do your favorite sport ไม่ได้นะครับ เอา verb to do มาไม่ได้ผิดหลักไวยากรณ์ทันทีเลย นี่คือการเรียนหนังสือเพื่อที่จะทำข้อสอบ นะครับ ไม่ใช่เพื่อนำไปพูดกับชาวต่างชาติ ถ้าเพื่อไปพูดกับชาวต่างชาติลูกพูดผิดก็ไม่เป็นไรครับนะ What do your favorite sport หรือว่า what does your favorite sport ไม่เป็นไรนะครับฝรั่งฟังเข้าใจ โอเคนะ คุณครูอาจจะพูดไวไปหน่อย ข้อที่ 8 นะครับ What is your favorite fruit? นี่ก็เหมือนกันนะครับ WH question is นะครับ มี verb to be อยู่เอามาใช้ได้เลยนะครับ ก็แปลว่านะครับ ผลไม้ที่ชื่นชอบของคุณคืออะไรนะครับ ก็ตอบว่า my favorite fruit is นะครับ ภาษาอังกฤษทุเรียนนี่ขึ้นต้นด้วยดอตัว D นะครับนะ ตัว D ปกติคนไทยจะหมายถึงดอเด็ก แต่อย่าอ่านว่าดุเรียนนะครับนะ ก็อ่านว่าทุเรียนเหมือนเดิมนี่แหละนะ แต่ก็เขียนอย่างนี้นะครับนะเขาไม่ได้เขียนตัว T นะ ไม่ได้เขียน TU นะครับ ทุเรียนไม่ได้เขียนอย่างนั้น โอเค มาข้อที่ 9 How long have you studied English English ไม่ใช่ English นะครับ ถ้าขึ้นต้นด้วย WH question นี่เสียงธรรมดานะครับ How long ในที่นี้แปลด้วยกันนะครับ แปลว่านานเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้แปลว่ายาวเท่าไหร่นะครับ นานเท่าไหร่ที่คุณได้เรียนภาษาอังกฤษมา อันนี้ถามด้วย present perfect tense นะพอพูดแล้วพูดยาวเลยนะนักเรียนคุณครูบอกแล้วเบื้องต้นนะครับ ลูกต้องไปดูคลิปนะ ในช่องครูอภินันท์นี่แหละว่าหลักการใช้ verb to do verb to be verb to have นะครับ หลักการใช้ tense นะครับ ลูกเก่ง 3 อย่างนี้รับรองได้เลยภาษาอังกฤษไม่ยากนะครับ นี่เรื่องจริงนะครับนะ How long have you been studying English นะครับ คุณได้เรียนภาษาอังกฤษมานานเท่าไหร่แล้ว ก็ตอบด้วยเทปเด็กtense เดียวกันนะครับ ก็คือ I have studied นะครับ verb ช่องverb to have ตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้น study นะครับ เปลี่ยน y เป็น i เติม ed นะครับ จากช่อง 1 ช่อง 1 ตามที่ได้เรียนมาเขาเรียกอะไรครับ infinitive หรือเรียกว่า base form นะครับ เปลี่ยน y เป็น i นะครับ เติม ed นะครับ เป็นช่อง 3นะในที่นี้คือช่อง 3 นะครับจะอย่าตอบช่อง 2 นะ เพราะ verb to have ตามด้วยกริยาช่อง 3 เท่านั้น ฉันได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษ for นะครับ แปลว่าเป็นเวลานะครับนะไม่ได้แปลว่าเพื่อนะครับ เป็นเวลา 9 ปีมาแล้วนะครับ อันนี้สมมุติขึ้นมานะครับ ข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายนะครับ Have you ever been to Japan นะครับ ประโยคนี้ก็เคยสอนมาแล้วนะครับ been แปลว่าเป็นอยู่คือ แต่ประโยคนี้ไม่ได้แปลว่าไปอยู่นะครับ ไปเที่ยวนะครับ หมายถึงไปเที่ยว คุณเคยไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นมาแล้วหรือยังนะครับ ถ้าเราเคยไปก็ตอบ yes I have นะครับ ถ้าไม่เคยไปก็ no I haven't นะครับอ๋อนี่คุณครูไม่ได้แปลให้เลยนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะครับ คุณครูแปลเป็นเสียงแปลแล้วนะครับนะไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับคำถามว่าแปลว่าอะไร ก็ไม่เป็นไรนะครับนะลูกนะ ก็ให้ลูกดูคลิปคุณครูดีแล้วจะได้ดูคลิปคุณครูมาตั้งแต่ข้อหนึ่งเลยว่าแปลว่าอะไร เพราะคุณครูไม่ได้เขียนให้ต้องขออภัยด้วยนะครับนะ แต่นักเรียนที่ไม่ค่อยเก่งนะลูกนะคุณครูขอเน้นนะครับอย่าเข้ามาถึงปั๊บลอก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 อย่างเดียวนะครับไม่ได้นะครับเดี๋ยวลอก ตรงเขียนชื่อครูเข้าไปเสร็จเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่ได้นะต้องฟังไว้ก่อนนะครับลูกก็จะได้ความรู้นะครับฟังคุณครูนี่ลูกได้ความรู้แน่นอนนะครับ อย่าตั้งใจลอกอย่างเดียวนะลูกนะนี่คือจุดประสงค์นะครับเบื้องต้นที่คุณครูต้องการที่จะเฉลยแบบฝึกหัดก็คือต้องการเฉลยแบบนี้ครับ นะ ให้นักเรียนมีส่วนร่วมด้วยแต่หน้านี้นักเรียนไม่ค่อยมีส่วนร่วมเท่าไหร่คือไม่ได้ใช้หัวสมองเท่าไหร่นะครับ แต่บางหน้านะครับนักเรียนได้ใช้หัวสมองแน่นอน โอเคครับจบหน้าที่10เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันหน้าที่11ครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.